สวัสดีครับคุณผู้ชม Top5 Thai League EP นี้เราจะพาไปว่ากันด้วยเรื่องของ 5 อันดับดาวซัลโวสูงสุดต่อ 1 ฤดูกาลของฟุตบอลไทยลีก มาดูกันครับว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 ที่ฟุตบอลลีกอาชีพสูงสุดของไทยโม่แข่งกันมา มีดาวซัลโวคนไหนติดอันดับกันมาบ้าง อันดับที่ 5 ได้แก่เฮเบตี้ เฟอร์นันเดส ดาวยิงเลือดบราซิเลียน ที่ฝากผลงานไว้กับทีมราชันมังกร ราชบุรีมิตรผล FC ในไทยลีกซีซั่น 2014 ไว้ถึง 26 ประตู แม้จะเป็นเพียงขวบปีแรกกับทีมก็ตาม แต่เจ้าตัวก็ระเบิดฟอร์มช่วยให้ทีมราชันมังกรรั้งอันดับ 4 ของตารางคะแนนในปีนั้น โดยนัดที่สร้างชื่อให้กับเจ้าตัวที่สุด ก็น่าจะเป็นนัดที่เฮเบตี้ตะบันแฮตทริกพาทีมบุกไปถล่มบางกอกกลาส FC 4-2 ที่ทำให้ชื่อของเฮเบตี้ เฟอร์นันเดสเป็นที่กล่าวขวัญ โดยปัจจุบันเจ้าตัวโลดแล่นอยู่ในโตโยต้าไทยลีก 2020 กับการท่าเรือ FC พร้อมด้วยดีกรีรองดาวซัลโวตลอดกาลของไทยลีกอีกด้วย อันดับที่ 4 รายนี้เป็นถึงเจ้าของสถิติดาวซัลโวตลอดกาลของฟุตบอลไทยลีก นั่นก็คือเคลตันซิลวา ดาวยิงสายเลือดบราซิเลียนเช่นกัน โดยเคลตันทะลวงตะข่ายไปถึง 27 ประตูในไทยลีก 2016 สมัยที่ค้าแข้งให้กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด โดยปีนั้นถือเป็นปีทองของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดและเคลตันอย่างแท้จริง เพราะนอกจากจะเป็นการคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 4 ของทีมกิเลนผยองแล้ว เคลตันซิลวาก็ทำไปถึง 27 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์แถมยังกระหน่ำคนเดียว 4 ประตู ในนัดที่ทีมถล่มซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการ 8-3 ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายที่ดาวยิงประวัติศาสตร์รายนี้ยังไม่มีสังกัดในซีซั่นปัจจุบัน อันดับที่ 3 ก็ยังคงเป็นเพชฌฆาตจากบราซิลเช่นกันกับดิโอโก หลุยส์ซานโตจากปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซีซั่น 2015 ถือเป็นปีแรกในฟุตบอลไทยของดิโอโกแต่อดีตศูนย์หน้าของโอลิมเปียกอสรายนี้ก็ไม่ต้องอาศัยการปรับตัวแต่อย่างใดเมื่อทะลวงตะข่ายไปถึง 33 ประตู พาทีมปราสาทสายฟ้าเป็นแชมป์ไร้พ่ายในปีนั้น ซึ่งดิโอโกสามารถทำแฮตทริกได้ถึง 3 นัด นอกจากนั้นดาวยิงขวัญใจซอกราวยังคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมควบคู่ไปกับรางวัลดาวซัลโวอีกด้วย เดินทางมาถึงอันดับที่ 2 ก็ยังคงเป็นเจ้าเก่าอย่างดิโอโก หลุยส์ซานโตนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้ดาวยิงตัวแสบทะลวงประตูทำลายสถิติของตัวเองในปี 2015 ด้วยการซัดไปถึง 34 ประตู ให้ทีมปราสาทสายฟ้าในซีซั่น 2018 พาทีมเถลิงบัลลังก์แชมป์ลีกสมัยที่ 7 มาครอง แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ฤดูกาลนี้ถือเป็นฤดูกาลสุดท้ายของศูนย์หน้าเพื่อนเนย์มาร์ดาวเตะก้องโลก ในการค้าแข้งที่ไทย เพราะเจ้าตัวได้ย้ายไปเล่นให้กับยะโฮดารูตาซิม ทีมดังในลีกมาเลเซีย ด้วยค่าตัวมหาศาล ฝากผลงานระดับตำนานเอาไว้ โดยจำนวนประตูถึง 132 ประตูจาก 130 เกมในทุกรายการให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และถ้านับกันเฉพาะในลีกแล้ว สถิติการยิงประตูของดิโอโก้ก็มากถึง 101 ประตูตลอด 4 ฤดูกาลที่ลงเล่น นับเป็นดาวเตะต่างชาติที่ดีที่สุดรายหนึ่งที่มาฝากผลงานไว้ในลีกไทย และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วครับ นั่นก็คือดราแกนบอสโควิดจอมถล่มประตูจากมอนเตเนโกรของแบงคอกยูไนเต็ดที่ฝากสถิติสูงสุดของไทยลีกไว้ที่ 38 ประตูไว้เมื่อปี 2017 ครับ โดยในปีนั้นแบงคอกยูไนเต็ดของดราแกนแม้จะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 3 ของฤดูกาลแต่ตัวเลขการทำประตูของทีมแข้งเทพก็นับว่าโหดที่สุดในลีกเหนือกว่าทีมใดๆด้วยการยิงประตูคู่แข่งไปถึง 97 ประตูจาก 34 นัด และแน่นอนว่าผลงานเกิน 1 ใน 3 เป็นของเจ้าโบเล่ที่ฟอร์มขึ้นหิ้งสุดๆในตอนนั้น ชนิดที่เรียกได้ว่าเมื่อดาวยิงเลือดเซิร์ฟได้ง้างยิงเมื่อไหร่ แฟนบอลเตรียมรอเฮได้เลย ผลงานอันเอกอุในซีซั่นนั้นก็อย่างเช่นการซัด 5 ประตูใส่พัทยายูไนเต็ด 4 ประตูใส่ชลบุรี FC แถมด้วยอีก 4 แฮตทริก นับเป็นสถิติที่ยากจะทำลายลงจริงๆครับ ใน EP หน้าเราจะหยิบยกเรื่องไหนมาพูดถึงกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันครับ